อ่าเอาเลย ออกอ่ะ เสียบคอริโลเลยเลยอ่ะ อ่ะ
คือไงวะเนี่ย
ไปค่ะ เราไปเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่กันกันนะคะ ให้กันหันหลังให้แม่นะ ให้ให้กันหันหลังให้แม่นะ
เอาเอา
กันค่ะกัน
เอายัง
เอายัง
ไปเลยเอาเอาเอา
Happy birthday เอาช่วยเร็วช่วยร้องเลย
เอาละ
ช่วยร้องหน่อยเร็ว ช่วยร้องเพลงหน่อยเร็ว Happy birthday
เอ้ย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 เอาขาลงให้ดีเอาขาลง เอา
เอาอธิษฐานก่อนลูก
เอามือเป่าลูกเอามือปัดเอามือปัดนะมือปัด
อธิษฐานก่อนลูกอธิษฐานก่อน อธิษฐานก่อน
เอามือปัด เอามือปัดนะ
เป็นอย่างนี้นะคะ มือปัดนะลูก
เอามือปัด
โดมาโดมาโด
โอเคขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับไม่หมดเลย
กัน
ขอบคุณครับยัง
กันสุขสันต์วันเกิดนะ
นี่นี่ทุบ
เฮ้ย
ของขวัญของขวัญอยู่ในนี้ ของขวัญอยู่ในนี้
ทุบไปดิ
ทุบ
แรงแรง
ทุบเลยลูกทุบไปเลย เอานี่ออกก่อนก็ได้ เอานี่ออกก็ได้
กินไม่ได้เหรอ
กินได้เป็นช็อกโกแลต
แรงแรงเลย
โอ้ มีแรงวะเนี่ยเอา
ทุบไปดิ ทุบเอาค้อนทุบดิค้อนทุบ
เอาค้อนทุบไปลูก
เค้กเค้กเค้กวันเกิดใคร กัน
ตังตังตังทำอะไรเดี๋ยวก่อน
ตีหล่นตีหล่นเลย
ได้ไหม
มือ
จับมือจับมือ
เอานี่หนูว่าไม่เอาตัวเปิดขึ้นมาเลยเฮ้ย
เอาเลยกินได้ลูกกินได้
ไอ้ตัง เอานี่ดีกว่า
เฮ้ยโอ้บอกให้ทุบเปิดทำไมล่ะ
เงินตั้งเยอะ พร้อมแล้วพร้อมอยู่
มันแข็ง เออเอา
เออแข็งจัด
เอ๊ะ
อ่า เอาเลยลูก
เอากินเลยช็อกโกแลตจะหยิบตังค์แล้วนะครับ
อยากกินอะไร
ไปแล้ว
ตังค์ไม่เอาเปล่าของเขาหยิบได้ไง
เอาเลยลูกอยากกินอะไรกินเลยลูก
ไอ้นี่มั่วแล้ว หยิบแต่เนี่ยกินได้เอานี่
กินได้ไหมครับ
กินได้ลูก
อันเนี้ย
ได้ได้
เอาตังค์มาก่อนลูกเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยว
เอ๊ะ
เอาตังค์ออกเอาที่เหลือหยิบเลยครับหยิบเอาหยิบเอาเจ้าของ ไม่ได้กินแล้ว
ขอบคุณครับ
ครับ
เฮ้ยกินได้นะเนี่ย
ขอบคุณไปขอบคุณกันขอบคุณกัน
กินได้เปา
ขอบคุณนะคะ
ตั้งใจ
ครับ
ของกินได้หรือเปล่า
กินได้ลูกไอ้นี่ก็กินได้โลโก้อะไรอย่างเงี้ยกินได้หมดแหละ เป็นน้ำตาล ไม้เมลโล่ข้างในก็กินได้อะไม้เมลโล่มันเป็นรสไอ้นี่รสรสโค้ก
เฮ้ยมันเย็น
ไอเนี่ยรูปรองเท้าก็กินได้อะรองเท้าอะฟุตบอลอะ
เอาเลยของอันนี้มาแข็งๆแล้ว บอลกันของตัวบอลเก็บบอลจริงเราอะแต่
อ่ะแล้วการจะกินอะไรไม่หยิบอะลูกเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวแม่มีขนมให้อีก
ผมยังไม่หยิบ
แม่ทำเองอะเนี่ย แม่ทำเองเก่งเปล่า
หมดเลยเหรอ
เออ แม่ทำเองไง
แล้วเนี่ย
ใช่
ทำตอนไหน
เป็นเด็กดีนะครับรู้เปล่า
ครับ
ครับ
ที่ผมบอกว่าของฟรีก็คือไอ้นี่ไง
เออ
แม่ได้เงินด้วย.